อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามค่ำๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย จะแม่นเป็นตาอยากหัวอีหลีตัวละพี่น้อง เป็นบ้าลืมหน้าลืมหลัง หลงหน้าหลงหลัง มื้อเช้านี่แม่ครัวลงคลิปปู่โคราช ยังมี 68 เล็ดลอดออกมาอีกอยู่พี่น้อง โอ้ย กะสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ แม่ครัวเขียน 68 มาตั้งปีหนึ่งเอาโลด มันก็หลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ อ่ะ ตามคำขอเด้อ ตามคำขอ สูตรถอย โอ้ สูตรถอยสิลงคลิปต่อไป สูตรนี่มาลง เลขวิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งล่างเงินแสน กับวิ่งบนเงินแสน รอบที่ผ่านมาเข้าเบิดเด้ เข้าบนล่าง มื้อเช้านี้แม่ครัวลงปู่โคราชไป ปู่โคราช รอบนี้เพิ่นจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลงสองคลิปเข้าสองคลิปเด้ งวดที่ผ่านมาก็เข้าล่าง 52 รอบนี้จักสิเข้าล่างหรือสิเข้าบนเฮาก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าแม่ครัวก็ยุ่งๆ ในการในงานอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยุ่งๆ อยู่ในการในงาน กะยังสิบ่สำเร็จเสร็จสิ้น มื้ออื่นนี่ก็สิมีการกางเต็นท์กางเตียงกัน หลายอย่างหลายแนวเนาะ กำลังเตรียมการเตรียมงานจ้ะพี่น้อง กำลังเตรียมการเตรียมงาน มันก็เลยแบบที่ว่า อาจจะล่าช้าแน่คลิปช่วงหนึ่งเนาะ อ่ะ กำลังเตรียมการเตรียมงานพี่น้อง กำลังสิล้างถังล้างหยังกันอยู่เนาะ ก็ว่างานใหญ่ก็แม่นพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็สิมีการกางเต็นท์โต๊ะจีนตั้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้นี่สิเฮ็ดมื้อวันที่ 23 24 เด้พี่น้องนี่ หน่อไม้นี่ เนี่ย สิหมกแน่ สิผัดแน่ หน่อไม้เตรียมใส่การใส่งาน เนี่ยค่ะพี่น้อง หน่อไม้เตรียมใส่การใส่งานไว้ มื้อวันที่ 23 24 นี่แหละ สิได้เฮ็ดหน่อไม้นี่ล่ะพี่น้อง จะหมกหน่อไม้แน่ สิเตรียมไว้ถ้าผัดแน่ อันใดกัน ข้าวคั่วบักพริกเตรียมเรียบร้อยนะ ค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วบักพริกเตรียมเรียบร้อย มื้ออื่นนี่สิล้างถ้วย ล้างถ้วยกางเต็นท์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้อวันที่ 24 สิไปเอากองบุญ เพราะว่าสั่งไว้แล้วพี่น้อง กองบุญกะ 17,000 กองบุญใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ผู้ซอยเหลือมากก็ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณ FC ที่แม่ครัวเฮ็ดหยังไปกะซา พี่น้อง FC เพิ่นซอยดีดี จังแม่เพชรบูรณ์นี่ก็โอนมาซอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพชรเมืองจันทน์เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพหนังให้หนึ่งคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ้าภาพหนังหนึ่งจอ งานทั้งคืนสอดแจ้ง สำหรับ FC สำหรับอาจารย์ชุดสายด่วนมีที่มา เพิ่นกะซอยแม่ครัวสร้างกุฏิ อันนี้กะกองบักใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วกะ FC หลายๆ ท่านกะโอนมาซอยแม่ครัวผู้ละ โอ้ ถือว่าแม่นหน่อยกะถือว่าเป็นพระคุณล้นเหลือเนาะค่ะ แม่นสิเป็น 10 บาท 20 บาท 20 บาทกะซา 100 200 ก็ถือว่าเป็นพระคุณล้นเหลือ ที่เมตตาแม่ครัว แม่ครัวเฮ็ดหยังไปกะ พี่น้อง FC เฮากะซอยแม่ครัวเนาะ งานใหญ่อยู่พี่น้อง เพราะว่าแม่ครัวรับหลายอย่าง ช่วงนี้ถือว่าหนักเติบอยู่ นะกะสร้างกุฏิ นะกะสร้างห้องน้ำ แล้วก็มาเป็นบุญเจ้าของ แล้วก็สิไปเททางให้ปู่ สำหรับเอฟซีผู้เพิ่นเมตตาแม่ครัวเพิ่นก็ โอ้ เป็นตาลิโตนแม่ครัวแท้ คือรับบทหนักแท้น้อช่วงนี้ เพิ่นว่าหลายคนเพิ่นก็คิดนำแม่ครัวเนาะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง มีหน่อยเฮาเฮ็ดตามหน่อย มีเฮาเฮ็ดตามมี อย่าไปเฮ็ดเกินเจ้าของ แก้ละเด้อ หาลางเทื่อหลงตัวพี่น้อง เพราะว่า โอ้ย แม่ครัวเขียน 68 มาตั้งปีหนึ่งเนาะ เทื่อสิสิ้น 69 บาดนี่ <laughs> คอมเมนต์กันเข้ามาหลายตัว ขอวิ่งล่างเงินแสน วิ่งบนเงินแสนแหน่แม่ครัว ถ้าแม่ครัวเฮ็ดแล้ว แม่ครัวก็สิลงให้เบิดนั่นล่ะพี่น้อง วิ่งบนกับวิ่งล่าง แม่ครัวสิเฮ็ดสูตร เฮ็ดสูตรควบคู่กันมา แม่ครัวถึงได้ลงพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวเฮ็ดสูตรควบคู่กันมาตัว จั่งได้ลงพร้อมกัน สำหรับสูตรถอย สูตรตลอดชีพ เดี๋ยวแม่ครัวลงเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ มื้อนี้มาเบิ่ง หลายคนอาจสิถืกใจ หลายคนอาจจะบ่ถืกใจ งวดที่แล้ววิ่งล่างเข้า 5 เลขออก 52 งวดที่ผ่านมาเลขออก เลขบนเข้า 8 เข้าหลักร้อย สำหรับสายวิ่งคือสิบ่ผิดหวัง สายวิ่งสายแล่น สำหรับเลขล่างเข้า 5 เลขบนเข้า 8 เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ครัว วิ่งล่างเงินแสน 7 กับ 3 วิ่งบนเงินแสน 5 กับ 2 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่ง มักกะตาม บ่มักกะบ่ตาม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง สูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณ ไม่มีใครจีรังยั่งยืน ต้องมีหลุดพี่น้อง ไม่มีใครเป็นอมตะ คือแม่ครัวเว้านี่ แต่ว่าท่านห้างวดเข้าสาม ถือว่าผ่าน ท่านห้างวดเข้าสอง ถือว่าหลุดเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเดินดีมากพี่น้อง หกเจ็ดงวดก็หลุดแค่งวดเดียว ที่แม่ครัวได้ลงมานี่ หกเจ็ดงวด แปดงวด หลุดงวดเดียว บ่เข้าบนล่าง บ่เข้าเทิงบนเทิงล่าง นอกนั้นเข้าล่างเข้าบน เข้าล่างเข้าบน ห่างเทียมมานำกัน เข้าเทิงบนเทิงล่าง สูตรนี้ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง เอา สำหรับสายวิ่งสายแล่นพิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมีติดหลักสิบหลักหน่วยเอามาติดได้ วิ่งล่างเงินแสน 7 กับ 3 วิ่งบนเงินแสน 5 กับ 2 เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ